สวัสดีครับทักทายผู้ติดตามนะครับดูก่อนใช้ขายได้จริงนะครับไม่ใช่นะครับ <laughs> ผู้ชายขายเหรียญนะครับแล้วก็แฟนเพจแบ่งปันนักสะสมนะครับคลิปนี้ รีวิวแบ่งปันเหรียญนะครับก็กติกาเหมือนเช่นเคยนะครับทุกรายการมีค่าจัดส่ง50 บาทนะครับผมจัดส่งเป็น EMS เท่านั้นนะครับ เริ่มกันเลยไม่ต้องเสียเวลานะครับอันนี้ <coughs> รายการแรกนะครับเป็นเหรียญ ผิวเรียบๆแบบนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่เหรียญชำรุดเจียแต่งนะครับเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญดิบ เหรียญดิบเหรียญตัวเปล่านะครับก่อนที่จะทำการปั๊มเหรียญตีเหรียญนะครับลักษณะของเหรียญก็คือเป็นแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าเหรียญตัวเปล่าผมมีมา3เหรียญนะครับอันนี้เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับคือเหรียญ ตัวเปล่ามี2แบบนะครับอันนี้ก็คือเป็นของเหรียญ1บาทรุ่นใหม่นะครับเหรียญ1บาทรุ่นใหม่ก็คือแม่เหล็กดูดติดนะครับ <coughs> ส่วนอีกเหรียญหนึ่งนะครับก็คือเป็นเหรียญ1บาทรุ่นเก่า แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับอันนี้เป็นเหรียญ1บาท 3.4 กรัมนะครับ ก็ได้มาไม่แพงนะครับแบ่งปันราคาตามต้นทุนนะครับ3เหรียญแบ่งปันในราคา300บาทตกเหรียญละ100นะครับแต่ว่าขอขายเหมาแล้วกันนะครับเป็นเหรียญตัวเปล่าของเหรียญ1บาทรุ่นใหม่2เหรียญนะครับ1บาทรุ่นใหม่แม่เหล็กดูดติดนะครับแล้วก็อีกเหรียญหนึ่งเป็น1บาทรุ่นเก่า แม่เหล็กดูดไม่ติดนะครับอันนี้เป็นเหรียญตัวเปล่าแท้ๆนะครับการันตีให้นะครับ นี่รายการแรกนะครับเหรียญตัวเปล่า1บาท3เหรียญนะครับ300บาทค่าส่ง50 EMS นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งรายการนะครับอันนี้เป็นธนบัตร โทมัสชนิดราคา10บาทนะครับสภาพวินเทจเก่าๆเลยนะครับ จุดสังเกตธนบัตรใบนี้นะครับเป็นธนบัตรที่มีความหายากระดับหนึ่งนะครับก็คือเป็นตัวเลขหลักแสนนะครับ หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนนะครับอันนี้ก็คือเป็นเลข700,000ก็มีนักสะสมเขานิยมเก็บกันนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นธนบัตร10บาทแบบปกติรุ่นนี้นะครับก็ถ้าสภาพนี้ไม่เกิน100บาทนะครับน่าจะไม่เกิน100บาทแต่ถ้าสภาพไม่ผ่านการใช้งานก็100กว่าบาท200แล้วแต่หมวดหายากหาง่ายนะครับส่วนใบนี้ ตามคลิปเลยนะครับเป็นธนบัตร เลขหลักแสนนะครับ นี่นะครับก็ถือว่าหายากในระดับหนึ่งนะครับไม่ได้แบบหายากแบบสุดๆหายากโคตรๆไม่ใช่นะครับหายากระดับหนึ่งนะครับเป็นสภาพวินเทจนะครับสภาพเก่าเลยนะครับ อันนี้ก็แบ่งปันตามต้นทุนนะครับ ผมตอนแรกผมตั้งใจจะซื้อมาเก็บ สะสมนะครับแล้วก็ ไม่มีของขายช่วงนี้ก็มาทำคลิปรีวิวก่อนละกันนะครับเผื่อใครรับราคาได้อยากจะเก็บก็แบ่งปันให้นะครับ กึ่งโชว์กึ่งขายนะครับใบนี้แบ่งปันในราคา 1,300 บาทเดี๋ยวผมจะได้มาอีกหนึ่งใบนะครับอันนี้ 700,000 แล้วก็ใบที่จะได้มาเนี่ยเป็นเลข 600,000 นะครับก็เดี๋ยวของน่าจะถึงวันพรุ่งนี้นะครับรีวิวแบ่งปันใบนี้ก่อนนะครับธนบัตรเลข 700,000 นะครับเป็นธนบัตรรุ่นเก่าสภาพเก่าวินเทจเลยนะครับ นี่นะครับธนบัตร10 บาท แบบนี้นะครับ นี่นะครับก็เป็นเลข แบบนี้นะครับหายากระดับหนึ่งนะครับใครที่สนใจก็สามารถ สอบถามได้นะครับเน้นติดต่อทาง LINE นะครับ LINE ID ผมขึ้นไว้ให้ด้านล่างขวามือนะครับใบนี้ 1,300 ส่งฟรี EMS นะครับ นี่นะครับมี2รายการแล้วก็ รายการเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปรีวิวแล้วกันนะครับ